สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูฝนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญของเรา เด็กๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมเด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่ารัฐธรรมนูญนั้นมีความสำคัญอย่างไร วันนี้นะคะครูฝนจะพาเด็กๆไปหาคำตอบว่าทำไมเราต้องเรียน ทำไมเราต้องรู้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ช่วงเฉลยแบบฝึกหัดกับพี่น้ำหวาน สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ จะพบกับพี่น้ำหวานเป็นประจำในช่วงเฉลยแบบฝึกหัด วันนี้พี่น้ำหวานจะพาเด็กๆมาเฉลยแบบฝึกหัดที่คุณครูฝนให้เด็กๆสรุปไทม์ไลน์รัฐธรรมนูญนะคะ พี่น้ำหวานก็ได้ไปสรุปรัฐธรรมนูญมาให้เด็กๆได้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเด็กๆคนไหนสนใจ เด็กๆสามารถไปดูใน Facebook ครูฝนได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก เด็กๆสามารถทำแบบของคุณครูฝนหรือว่าจะทำแบบเด็กๆก็ได้ แต่ว่าของเด็กๆนะคะที่คุณครูฝนตรวจแล้ว พบว่าเด็กๆบางคนนะคะมีไม่ครบ ของใครที่มีไม่ครบนะคะ เด็กๆไปเขียนต่อให้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่ 12 ฉบับนะคะ เด็กๆไปเขียนให้ครบด้วย ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะที่พี่น้ำหวานสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ฉบับที่ 1 นะคะ ถึงฉบับที่ 19 เด็กๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถ ดูลิงก์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่น้ำหวานนะคะ จะให้ลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์ วิดีโอนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็สามารถนำไปศึกษาได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กคนไหนที่เขียนยังไม่ครบนะคะ ก็สามารถนำบทสรุปที่พี่น้ำหวานสรุปไว้แล้วนะคะ ไปสรุปให้ถูกต้องนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ดูในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรืออาจจะทักไลน์ส่วนตัวมาขอกับคุณครูฝนก็ได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้พี่น้ำหวานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะคะ
ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ใช้รัฐธรรมนูญสิ้นเปลืองมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยมากว่า 80 ปี จนถึงปัจจุบันประเทศไทยใช้รัฐธรรมนูญไป 20 ฉบับ ขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาใช้รัฐธรรมนูญเพียงฉบับเดียวมากว่า 200 ปีตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ โดยไม่มีการยกเลิกหรือบัญญัติรัฐธรรมนูญขึ้นมาใช้ใหม่ทั้งฉบับ เหมือนดังที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ทั้งนี้กรณีรัฐธรรมนูญของไทยทั้ง 20 ฉบับ ส่วนใหญ่ล้วนเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหาร กล่าวคือ เมื่อยึดอำนาจรัฐแล้ว ก็ประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเก่า แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งมักจะมีความเป็นประชาธิปไตยน้อยกว่าฉบับก่อนหน้านั้น มาถึงตอนนี้เราอาจอยากรู้ว่า รัฐธรรมนูญจริงๆแล้วคืออะไร มีความสำคัญต่อประชาชนในสังคมการเมืองระบอบประชาธิปไตยอย่างไร และรัฐธรรมนูญที่ดีควรมีลักษณะเช่นใด รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองและการบริหารประเทศ เป็นกฎหมายที่จัดวางระเบียบกฎเกณฑ์เกี่ยวกับแหล่งที่มาและกระบวนการใช้อำนาจรัฐของบรรดาองค์กรหรือสถาบันทางการเมืองการปกครองที่สำคัญ อย่างนิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ รวมถึงเป็นกฎหมายที่กำหนดบทบาท อำนาจ หน้าที่ และความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรหรือสถาบันทางการเมืองการปกครองดังกล่าว ไม่ให้ใช้อำนาจกับประชาชนอย่างไม่เป็นธรรม จะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญมีความสำคัญอย่างยิ่งในสังคมการเมืองที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นระบบรัฐสภาหรือระบบประธานาธิบดี รัฐธรรมนูญเป็นเสมือนเสาเข็ม รากฐานของระบบและโครงสร้างทางการเมืองระบอบประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพและประสิทธิภาพ และสำคัญที่สุดสำหรับประชาชนในสังคมประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่ประชาชนใช้เป็นเครื่องมือ หรือช่องทางในการควบคุม และป้องกันไม่ให้ผู้ปกครอง ใช้อำนาจรัฐละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนอย่างไม่เป็นธรรม ทั้งยังเป็นหลักประกันว่า ประชาชนจะมีสิทธิและเสรีภาพ ตลอดจนบทบาทในการมีส่วนร่วมทางการเมืองในการตรวจสอบ ต่อต้าน หรือตอบโต้ผู้ปกครองได้ ในทางหลักการ รัฐธรรมนูญจึงควรเป็นกฎหมายสูงสุดเหนือกฎหมายทั่วไป และแม้แต่ผู้ปกครองก็ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญด้วย รัฐธรรมนูญมี 3 หลักการสำคัญ หลักการแรกของรัฐธรรมนูญคือ หลักนิติรัฐ และหลักนิติธรรม โดยแนวความคิดพื้นฐานของนิติรัฐและนิติธรรม ก็คือการใช้อำนาจรัฐต้องอยู่ภายใต้ระบบกฎหมาย การดำเนินการใดๆของรัฐต้องผูกพันอยู่กับกฎหมาย การใช้กฎหมายต้องถูกจำกัด ผู้ปกครองจะไม่สามารถใช้อำนาจตามใจตนเอง เช่น การใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือรักษาอำนาจอย่างไม่ถูกต้อง หรือแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเสียเอง และประชาชนจะต้องมีความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย สิทธิเสรีภาพของปัจเจกจะต้องได้รับการคุ้มครองโดยรัฐ นอกจากนี้การใช้กฎหมายต้องมีความชอบธรรมทั้งในเชิงกระบวนการและเนื้อหา ในเชิงกระบวนการนั้นที่สำคัญคือแหล่งที่มาของกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆที่นำมาใช้กับประชาชนโดยรัฐธรรมนูญเองต้องมาจากกลไกการเมืองที่ชอบธรรมคือจะต้องมาจากประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงหรือมาจากตัวแทนประชาชนจากการเลือกตั้งนอกจากนี้กระบวนการยุติธรรมต้องมีความชอบธรรมการบังคับใช้อำนาจตามกฎหมายของรัฐต่อประชาชนเจ้าหน้าที่รัฐจะกระทำการใดๆนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดไว้ไม่ได้ต้องดำเนินไปตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้เท่านั้นภายใต้หลักเกณฑ์ที่ยุติธรรมและชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้เจ้าหน้าที่รัฐต้องเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมเสมอภาคกันตามหลักยุติธรรมและมนุษยธรรมมีกระบวนการยุติธรรมที่มีความแน่นอนชัดเจนที่คนในสังคมทุกคนเข้าใจและคาดหมายได้การตัดสินคดีต้องตัดสินโดยผู้พิพากษาตุลาการที่เป็นอิสระเป็นกลางเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายภายใต้หลักการพิสูจน์จนสิ้นความสงสัย ส่วนความชอบธรรมในเนื้อหาของกฎหมายตามหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรมนั้นกฎหมายต้องมีเนื้อหาที่ชัดเจนเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่ในสังคมใช้ได้เป็นการทั่วไปเป็นธรรมสำหรับทุกคนไม่เป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนต้องไม่มีเนื้อหาที่เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจตามความรู้สึกหรือดุลยพินิจของตนเองต้องไม่มีเนื้อหาที่มีผลเอาผิดย้อนหลังหรือกำหนดโทษในเรื่องที่ได้กระทำไปในอดีตเป็นต้น หลักการที่ 2 รัฐธรรมนูญจะต้องวางหลักการแบ่งแยกและตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างสถาบันทางการเมืองที่ใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐหลักการนี้มาจากหลักปรัชญาที่เชื่อว่าหากปล่อยให้บุคคลหรือองค์กรใดผูกขาดการใช้อำนาจไว้โดยไม่มีองค์กรใดมาตรวจสอบและถ่วงดุลบุคคลหรือองค์กรนั้นมักจะใช้อำนาจที่ไม่ชอบธรรมซึ่งจะส่งผลละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ตามคำกล่าวของจอห์น ดอลเบิร์ก แอคตันที่ว่าอำนาจมีแนวโน้มให้เกิดการใช้ที่ฉ้อฉลและยิ่งมีอำนาจมากยิ่งจะฉ้อฉลอย่างแน่นอน ดังนั้นเพื่อไม่ให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งใช้อำนาจโดยปราศจากการตรวจสอบและถ่วงดุลจนเกิดการทุจริตคอร์รัปชันหรือมีอำนาจมากเกินไปจึงจำเป็นต้องวางหลักป้องกันไม่ให้อำนาจรัฐรวมอยู่ที่บุคคลคนเดียวหรือองค์การเดียวกันโดยเริ่มที่การแบ่งแยกการใช้อำนาจอธิปไตยออกเป็น3อำนาจคือ 1. อำนาจนิติบัญญัติทำหน้าที่ออกกฎหมาย 2. อำนาจบริหารทำหน้าที่ในการนำกฎหมายไปบังคับใช้หรือนำนโยบายไปปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายตามที่บัญญัติไว้และสุดท้ายอำนาจตุลาการทำหน้าที่วินิจฉัยตัดสินตีความกฎหมายหรือนโยบายที่อาจมีการขัดแย้งหรือถูกตีความอย่างไม่ถูกต้องในการใช้อำนาจรัฐของแต่ละฝ่าย การแบ่งแยกอำนาจไม่ให้มีการผูกขาดอยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะทำให้เกิดดุลยภาพระหว่างสถาบันที่ใช้อำนาจหลักทั้ง3ดังกล่าว ที่ต่างก็สามารถควบคุมตรวจสอบและยับยั้งการใช้อำนาจซึ่งกันและกันได้ เรียกว่ามีการถ่วงดุลและคานอำนาจระหว่างกัน ทั้งนี้จะต้องไม่มีอำนาจใดอำนาจหนึ่งอยู่เหนืออำนาจอื่นอย่างเด็ดขาด และอำนาจนิติบัญญัติ บริหาร หรือตุลาการ ต่างสามารถตรวจสอบการทำงานของกันและกันได้ เพื่อป้องกันมิให้การใช้อำนาจขององค์กรของรัฐมีมากเกินไป จนสามารถใช้อำนาจนั้นไปกระทบหรือละเมิดสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของประชาชนได้ หลักการที่ 3 หลักความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่สำคัญสำหรับประชาชนอย่างยิ่ง ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้บทบาทหน้าที่และศักดิ์อำนาจทางการเมืองการปกครองของรัฐธรรมนูญอ่อนด้อยลงไป หรือถูกลบล้างได้ จึงต้องยกให้รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่มีศักดิ์สูงสุดในการปกครองประเทศ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่ทรงอำนาจสูงสุดเหนือกฎหมายทั้งปวง และเหนือแม้กระทั่งผู้ปกครอง ผู้ใช้อำนาจรัฐ นอกจากนี้บทบัญญัติของกฎหมายใดๆ ที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ บทบัญญัตินั้นจะมิสามารถบังคับใช้ได้ ทั้งนี้เพราะรัฐธรรมนูญมีที่มาจากความต้องการ ความเห็นชอบของประชาชนโดยชอบธรรมตามหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรม ดังที่มาตรา 113 ตามประมวลกฎหมายอาญาของไทย ระบุชัดเจนว่า ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร หรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ ต้องระวางโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต จึงไม่น่าแปลกใจที่ทันทีหลังจากยึดอำนาจสำเร็จ ภารกิจแรกที่คณะรัฐประหารจะดำเนินการคือ ยกเลิกล้มล้างรัฐธรรมนูญฉบับเก่า และประกาศรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ที่มีการนิรโทษกรรมตนเองและพวกพ้อง เพื่อป้องกันตนเองและคณะไม่ให้มีความผิดฐานกบฏ ที่อาจต้องโทษประหารหรือจำคุกตลอดชีวิต ทั้งยังสามารถใช้อำนาจละเมิดคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชน ให้สยบยอมอยู่ภายใต้อำนาจในช่วงที่ประเทศไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรอีกด้วย อย่างที่อธิบายไปแล้วว่ารัฐธรรมนูญมีความสำคัญอย่างยิ่งในการปกครองแบบประชาธิปไตย เพราะรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือของประชาชนในการจำกัดการใช้อำนาจของผู้ปกครอง รวมถึงข้าราชการและกลไกอื่นๆของรัฐ และรัฐธรรมนูญก็เป็นเครื่องมือที่จำเป็นของประชาชนในการคุ้มครองประกันสิทธิเสรีภาพของตนเอง เพื่อไม่ให้ถูกละเมิด นอกจากนี้ รัฐธรรมนูญยังวางระบบความสัมพันธ์ และการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจ ระหว่างสถาบันทางการเมืองให้เหมาะสมอีกด้วย ในประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคง ประชาชนจะมีส่วนร่วมในการร่าง หรือถกเถียงเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ และเมื่อมีรัฐธรรมนูญใช้แล้ว ประชาชนก็ควรจะแสดงความรู้สึกเคารพ และหวงแหนกฎหมายสูงสุดนี้ เนื่องจากรัฐธรรมนูญเป็นแก่นกลางของระบบประชาธิปไตยของประเทศ ดังนั้นเราในฐานะประชาชนจึงจำเป็นต้องมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และความสำคัญของรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน และเราควรช่วยกันปกป้องรัฐธรรมนูญ ไม่ให้มันมีสถานะแค่เพียงเศษกระดาษที่พร้อมจะถูกฉีกเมื่อใดก็ได้
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอความรู้รัฐธรรมนูญของเรานะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆของคุณครูทุกคนนะคะ จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเด็กๆเลยนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก และเป็นสิ่งที่เด็กๆควรศึกษา เช่นเคยค่ะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนลงในสมุดวิชาสังคม อย่าลืมเขียนวันที่เหมือนตัวอย่างที่ครูฝนเขียนให้เลยนะคะ กิจกรรมที่ 12 เรื่องรัฐธรรมนูญนะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามต่อไปนี้ มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ เด็กๆสามารถดูในหนังสือได้นะคะ หรือว่าจะสรุปจากคลิปวิดีโอของคุณครูฝนก็ได้เช่นเดียวกัน เด็กๆเขียนให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูฝนได้เขียนให้กับเด็กๆแล้ว สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.